สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเปลี่ยนร้อยละเป็นทศนิยมนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ร้อยละห้า วิธีทำ นักเรียนก็ลอกโจทย์มานะคะ ทีนี้มาดูคำว่าร้อยละ ร้อยละก็คือมีส่วนเป็นหนึ่งร้อยนั่นเอง นักเรียนจะต้องทำร้อยละห้าให้เป็นเศษส่วนก่อน นั่นก็จะได้ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองหลังจากนั้นก็ ทำเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยให้เป็นทศนิยมโดยไปใช้หลักการหารนะคะ มาหารกันเลยค่ะ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับห้านั่นเองนะคะ หลัง จำนวนเต็มครูสามารถใส่จุดทศนิยมและเติมศูนย์กี่ตัวก็ได้ หารด้วยหนึ่งร้อยมาหารกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยหารห้าไม่ได้ก็ใส่ศูนย์แล้วก็มีจุดทศนิยมก็ใส่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไม่สนใจจุดทศนิยมแล้วก็ขยับมาที่เลขศูนย์เป็นห้าสิบ หนึ่งร้อยหารห้าสิบไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ขยับมาเป็นห้าร้อยนะคะ หนึ่งร้อยหาร ห้าร้อยก็ได้ห้า ข้างล่างก็ใส่ห้าร้อยแล้วก็ลบ คำตอบหลังจากลบกันก็จะได้ศูนย์นะคะ จะเป็นการหารลงตัว เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นำคำตอบตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทย ทีนี้ครูมีเทคนิคง่ายๆสำหรับนักเรียนยังจำได้ไหมคะ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยทำเป็นทศนิยมก็คือใส่ห้ามาก่อน ส่วนเป็นหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัว ทศนิยมต้องมีสองตำแหน่งนะคะ ยังจำได้ไหม ก็นับจาก ตรงนี้ไปข้างหน้า ห้าก็คือนับเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งต้องมีสองตำแหน่ง หนึ่ง จากนั้นก็ นับมาตรงนี้ ไม่มีใส่เลขศูนย์ แล้วก็ใส่จุด คำตอบก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง ลองไปดูข้อถัดไปนะคะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยละสามารถเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ วิธีทำเราก็จะเขียน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับทำเป็นเศษส่วนก่อนก็คือ ห้าสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย แล้วเราก็ไปตั้งหลักการหารนะคะ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็จะใส่ จุดหลังจุดทศนิยมใส่ศูนย์ ครูใส่สองตัวนะคะ มาหารกันเลยค่ะ หนึ่งร้อย หารห้าไม่ได้ใส่ศูนย์ ขยับมาเป็น ห้าสิบสี่ ก็หารไม่ได้เหมือนกันใส่ศูนย์ ขยับ มา เจอจุดใส่จุดก่อนนะคะ ให้ตรงกัน แล้วก็ไม่ต้องสนใจจุดแล้ว ก็ขยับมาที่เลขศูนย์เป็น ห้าร้อยสี่ สิบ ก็จะได้ห้าครั้งนะคะห้าคูณกับหนึ่งร้อยก็ได้ ห้าร้อยเราก็ลบนะคะ ก็จะได้สี่สิบ ดึงศูนย์ลงมาหลักการหารนะคะจากนั้นหนึ่งร้อยหารสี่ร้อยก็จะได้ สี่นะคะสี่ครั้ง ก็จะใส่ตรงนี้เป็นสี่ร้อย หนึ่งร้อยหารกับสี่ร้อยก็จะได้สี่แล้วก็เอาสี่ไปคูณหนึ่งร้อยก็จะได้สี่ร้อยก็ลบกันก็จะได้ ศูนย์เป็นการหารที่ลงตัว คำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์ตรงนี้สามารถตัดออกได้นะคะ ก็ตอบเป็นเลขไทยมาดูเทคนิคนะคะ ห้าสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเราก็จะเขียน ห้าสิบสี่ก่อน ดูตัวส่วนนะคะหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวทศนิยมต้องมีสองตำแหน่งนับมาหนึ่ง สองใส่จุดแล้วก็ใส่ศูนย์คำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดห้าสี่ เท่ากันเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะถ้าใช้เทคนิค ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าสิบหกข้อหกนะคะที่เหลือ เราลองไปดูข้อ อื่นๆกันต่อนะคะ ลองมาดูวิธีทำแบบตารางนะคะเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้นะคะครูก็ ทำแสดงวิธีคิดให้ดูแหละลองมาทำแบบในตารางกันดูนะคะร้อยละเก้าให้ทำเป็นทศนิยมก็คือ เก้าส่วนหนึ่งร้อยคำตอบก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นเศษส่วนก็จะได้ สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยทำเป็นทศนิยมก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราใช้เทคนิคก็คือ ใส่หกกับหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ดก่อนแล้วก็นับมาหนึ่ง สองแล้วใส่จุดข้างหน้านะคะก็จะได้ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ร้อยละสี่ล่ะ ก็คือสี่ส่วนหนึ่งร้อยคำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นั่นเองนะคะ ทีนี้เราเรียนรู้กันเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยมแล้วลองมาดูการเปลี่ยนทศนิยม เป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์กันบ้าง อ่ามาดูกันเลยค่ะข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเราเขียนเป็นร้อยละก็คือร้อยละหนึ่งนั่นเอง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ทำเป็นร้อยละก็จะได้ร้อยละแปดสิบ ทศนิยมนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หก ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น ศูนย์จุดเก้า ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนักเรียนดู การเปลี่ยนร้อยละเป็น ทศนิยมหรือเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นทศนิยมแล้วก็สลับกันนะคะเปลี่ยนทศนิยมเป็นร้อยละบ้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดหน้าสิบหกข้อเจ็ดข้อแปดที่เหลือนะคะถ้า นักเรียนสงสัยสามารถสอบถามครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ที่สอนนักเรียนได้เลยนะคะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ